สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับผมพามาพบนะครับเจ้าตัววีโก้แชมป์นะครับเครื่องยนต์ 2005 VN Turbo นะครับ คันนี้เคยทำสีมาบางชิ้นนะครับตัวตนโครงสร้างได้เดิมมากนะครับภายในเป็นยังไงมาดูกันนะครับลูกค้าวีโก้แชมป์คันนี้นะครับปี 55 นะครับเครื่องยนต์ 2005 นะครับภายในนะครับที่เราแกะทำความสะอาดนะครับลูกค้าแกะทำความสะอาดให้ลูกค้าได้ชมนะครับว่าพื้นภายในนะครับเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับว่าพื้นภายในมีรอยผุรอย ทะลุรอยชนหนักหรือเปล่านะครับลูกค้ามาดูกันให้ชัดๆเห็นกันเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำความสะอาดแกะ ออกมาล้างทำความสะอาดกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าสำหรับเครื่องยนต์รถตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2005 VN Turbo นะครับตะเข็บเป็นยังไงกันบ้างเรามาชมกันนะครับตะเข็บหมุดเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบกันหมดเลย นะครับไม่มีรอย ทำสีแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับทางร้านเรานะครับถ้ามีชนหนักบอกถ้าไม่มีชนหนักทำสีตรงไหนเราบอกครับไม่มีหมกเม็ดให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ น็อตตัวนี้นะครับเคยมีรอยขันนะครับ น่าจะขันทำสีหรืออะไรสักอย่างนะครับแต่ก็บางๆนะครับลูกค้าบางๆนะครับตัวนี้มันบีเฟรมนะครับส่วนด้านท้ายนะครับด้านนี้นะครับ บางๆให้เห็นนะครับลูกค้า ตัวตนได้ เดิมนะครับแต่ก็มีเคลียร์สีมาบ้างนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่องสอง เป็นตัว E นะครับ ตัว E มาดูตะเข็บท้ายกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับตะเข็บท้ายนี่ก็หมุดเป็นอาร์คนี่เดิมโรงงานเลยนะครับ ตัว R อยู่ครบอยู่ท้ายนะครับไม่มี รอยผุนะครับลูกค้าดูไปตามๆกันนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีรอย ชนหนักแน่นอนนะครับ ทีนี้คันนี้นะครับถือว่าใครได้ไปก็ถือว่าโอเคนะครับลูกค้าสำหรับใครหลายๆท่านที่มองหารถยนต์อยู่มือสองอยู่กับทางร้านเราก็มีนำเสนอตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยางก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ยางเปอร์เซ็นต์ให้นะครับก็วงกลมไว้นะครับมีแผลอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้ามีรอยบุบนิดนึงว่าจะไม่ทำสีนะครับว่าจะขัดสีแล้วก็จะลองดูว่า สภาพมันจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับกับทางร้านเราว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับสีสันตรงนี้ไม่มีเคลียร์นะครับรถได้เงาบางจริงๆนะครับลูกค้า รถได้มีความเงามากเลยนะครับมาดูประตูฝั่งนี้บ้างนะครับว่าเป็นยังไงลูกค้ามองตามผมมาเรื่อยๆก็ได้นะครับ น็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนี้ไม่มี รอยขยับนะครับลูกค้า ส่วนด้านล่างพื้นด้านล่างมีรอยผุหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับลูกค้าไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับเช็ดฝุ่นไล่ฝุ่นทุกอย่างนะครับ ภายในทำให้ลูกค้าได้ มีความสบายใจในการซื้อรถยนต์มือสองกับทางร้านเรานะครับจะได้ เชื่อมั่นและมั่นใจนะครับว่ารถทางร้านเราได้ ทำความสะอาดให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับลูกค้า ส่วนมาดูตะเข็บบนด้านหลังฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีรอย ทำสีมานะครับรอยยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ตัวหลังคาเดิมโรงงานนะครับ บางๆนะครับตัวนี้บางๆรถคันนี้ก็ถือว่าได้สะอาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัววีโก้แชมป์ปี 55 คันนี้นะครับ มี ล้อหน้าที่พอใช้ได้นะครับกับล้อ หน้าคู่หนึ่งนะครับล้อหลังด้วยและมีอีกรอยหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับลูกค้ามีรอยขูดขีดนะครับ ตัวนี้ขัดสีก็น่าจะออกนะครับ ส่วนไฟหน้าขุ่นมองมัวเดี๋ยวเราจะขัดสี ทำการขัดสีออกมานะครับนี่ก็มีรอยขูดนะครับ เราก็จะขัดสีออก ให้กับลูกค้านะครับ ส่วนด้านฝากระโปรงเป็นยังไงกันบ้างนะครับฝากระโปรงมีรอยการทำสีมานะครับก็เคยทำสีมานะครับลูกค้านี่ดูครับชมครับมีรอยแตกงานะครับถ้าจอดตากแดดมากๆก็จะเป็นรอยแตกงาที่เราเห็นได้ชัดนะครับลูกค้าเราก็จะเห็นได้ ไปดูห้องเครื่องนะครับทีนี้เราไปดูห้องเครื่องว่าเป็นยังไงเครื่องนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ลูกค้านะครับคานหน้านะครับคานหน้านี่เดิมเลยนะครับคานหน้าเดิมแต่คานล่างนะครับไปดูคานล่างคานล่างก็จะมีรอยชนมาเล็กน้อยนะครับลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นิดเดียวด้านล่างนะครับด้านบนไม่โดนนะครับก็คือน่าจะชนสุนัขหรือว่าชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ฝากระโปรงมีรอยขยับไหมก็มีนะครับลูกค้าตะเข็บ ซ้ายขวาได้เดิมนะครับลูกค้า ก็ถือว่า พอใช้ระดับหนึ่งราคารถคันนี้ก็ไม่ถือว่าแรงนะครับลูกค้า 390,000 บาทนะครับลูกค้าถ้าท่านใดสนใจก็มีเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครจะดาวน์ ศีรษะ 50,000 ก็ไม่ต้องค้ำนะครับลูกค้าน้ำมันเบรกนี่ยังใสอยู่เลยนะครับ น้ำหล่อเย็นเป็นยังไงบ้างโอ้โหสีแดงอยู่เลยนะครับก็แสดงว่าในการรักษาดูแลนี่จะถือว่าดูแลได้ดีมากนะครับสำหรับที่ใครที่จะดูรถยนต์มือสองนะครับลูกค้าก็พยายามดูน้ำยาหล่อเย็นตรงนี้เป็นหลักด้วยนะครับบางทีถ้ามันดำมากก็ให้เขาล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นให้ก็ยังดีกว่านะครับถึงลูกค้าจะไม่ซื้อรถกับทางร้านเรานะครับก็ให้ดูตรงนี้ด้วย นะครับจะได้มีความมั่นใจในตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับลูกค้า ส่วนห้องเครื่องนะครับแห้งดีนะครับลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้ามาให้ดูนะครับลูกค้า นะครับอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้เลย ไม่มีรอย ซึมรูรั่วอะไรเลยนะครับลูกค้านี่ลักษณะอย่างนี้แห้งดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์มือสองกับทางร้านเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ062 696 6229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนซื้อทานรถกับทางร้านเรานะครับเราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้กับท่านได้นะครับในการดูรถยนต์มือสองนะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่าด้วยตัวราคารถยนต์หรือนะครับรถตัวใหม่ๆนะครับเราก็พยายามดูให้เยอะๆนะครับลูกค้าเพื่อจะได้ ความมั่นใจในการจะซื้อรถยนต์มือสองบางท่านดูรถไม่เป็นเลยก็ดูตามคลิปต่างๆที่เขาสอนและก็แนะนำนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปล่ะหรือ เป็นลักษณะยังไงในการดูรถก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับลูกค้าส่วนทางร้านเราก็มีการแนะนำนะครับมี การแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมได้รู้ด้วยนะครับ ยังไงท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่มาอุดหนุนและก็ขอบคุณลูกค้าที่ เข้ามารับชมนะครับกับทางร้านเราก็ขอขอบคุณมาก ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีรถตัวไหนตัวเลือกถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ผมลืมไปนะครับเครื่องยนต์ดีแน่นอนผมการันตีได้แน่นอนนะครับว่าเครื่องยนต์ดีแน่ๆไม่มีไอแล้วไปฟังเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้นะครับเข็มไมล์เรือนไมล์ก็อยู่ที่ 249,000 กิโลนะครับเราไปดูตรงนี้กันนะครับ ไปดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้ล้างอยู่นะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้าง ก็มีเสียงสายพานเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเราไม่ได้สตาร์ทเราฉีดล้างห้องเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วัดเป็นยังไงบ้าง รถใหม่ๆมันไม่ค่อยมีหรอกครับลูกค้ารถใหม่ๆถ้ารถเก่าๆก็ธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ดีไหมดีแน่นอนครับรับประกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 390,000 นะครับลูกค้าดาว 50,000 นะครับจัดอยู่ที่ 340,000 นะครับ ยังไงก็ สนใจคำนวณค่างวดเดี๋ยวผมคำนวณค่างวดไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับว่างวดประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ ว่าเป็นค่างวดเท่าไหร่ดาว 50,000 จัดเท่านี้นะครับ จะงวดกี่บาทฟรีดาวงวดเท่าไหร่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับท้ายนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ